I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and
เดี๋ยวขอพี่มาแป๊บนึง นี่ ได้เวลาได้เวลามามามาได้เวลา คุยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่ได้คุย นะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Bad Luck เพลงน่ารักใช่ไหม อยาก อยากเล่าเรื่องนี้ดีกว่านะครับเอาประเด็นเป็นประเด็นไปนะครับขออนุญาต ขออนุญาตอ่านนะครับ ประเด็นที่เราจะต้องเคลียร์ในปีนี้นะครับให้มันจบจบไป แป๊บนึง ขอไล่ดู เรื่องที่เป็นประเด็นก่อนนะ โอเค นะครับ เรา เราต้องเคลียร์เรื่องนี้หลังจากผ่านแบบ เรื่องเรื่องตลกตลกในเมืองนะครับก็มาถึงเรื่องที่แบบซีเรียสกันบ้างนะครับ สำหรับประเด็นที่ก่อนอื่นต้องต้องขอโทษก่อนนะครับขอโทษอ่าขอโทษในเรื่องที่เราผิดพลาดไปนะครับแต่เรื่องที่เราไม่ผิดอย่างที่บอกว่าเราจะออกมาเคลียร์จริงๆนะครับ เอาเรื่องที่มีการนัดแนะ story ก่อนนะครับเรื่องนี้นัดแนะนัดแนะ story เนี่ยโอเคจริงๆมันไม่ใช่คำคำว่าจะเรียกว่าคำว่านัดแนะก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าเราก็แค่รู้สึกว่า เริ่มต้นเนี่ยครับ story เนี่ยมันต้องจบลงเนี่ย ใช่ไม่ขอพูดชื่อแล้วกัน story เนี่ยมันต้องจบลงเนี่ยครับมันต้องจบลงจากจากเรื่องข้างนอก จากเรื่องข้างนอกครับต้องบอกอย่างนี้จากเรื่องข้างนอกมันจบจากเรื่องข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ ที่ต้องพี่ต้องขอพี่ต้องไปคุยต่อเนี่ยก็คือเราก็ต้องมาเราก็ต้องมาถามต่อว่าเฮ้ย ถ้าเราจะจบเนี่ยเราจะจบให้มันแบบสวยๆหน่อยไม่ได้หรอเพราะเรารู้สึกว่าทางเราเนี่ยเราไม่ได้อยากมีเรื่องดราม่าเพราะว่าถ้าเกิดใครอยู่ในช่องพี่มาเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าพี่อ่ะไม่ชอบเรื่องดราม่าไม่ชอบการทะเลาะกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยมีการทักไปจริงๆว่าแบบเอ้ยเราเราไม่เราไม่ขอเป็นเรื่องดราม่าได้ไหมแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก่อน wording ก่อนที่เราจะทักไปเรื่องนี้ครับมันคือ story ที่ว่า เขาเนี่ย อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่านอ่านให้ฟังแล้วกันนะ โอเคมันเกิดจาก มันเกิดจากว่า แฟน โอ ซี ของเขาเนี่ยครับ มาได้ยินมาได้ยินพี่พี่เรียกในใน ในอ่านิตยสารใน Discord ว่าแบบที่รักที่รักนู่นนี่นั่นเขาเลยโดนว่า นะครับ ก็เลยทำให้เขาอะตัดสินใจคิด story นี้ขึ้นมา จะได้เลิกกันไปเลย นะครับอันนี้คือ wording ที่เขาพูดไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่า ใครจะบอกว่าเฮ้ย เอ่อพูดอะไรก็ได้พี่พูดอะไรก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยครับอย่างแรกคือ ผมก็ไม่ใช่คนที่แบบคิดจะพูดอะไรก็มาพูดนะครับแล้วก็เราก็อดทนกับเรื่องนี้มาระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โรโบโต้เป็นอะไรคะ
ที่พูดเนี่ยครับไม่ได้พูดเพื่อที่จะโจมตีใครนะครับแต่เราพูดในส่วนของของเราว่าเรามีการทักไปอ่าโอเคถ้าว่าเราทักไปจริงก็คือเราทักไปจริงครับ
ฮัลโหลโรโบโต้
นะครับแต่ แต่มันเกิดจากมันเกิดจากเรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้เราจะต้องทักไป นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตแบบใส่เป็น recap ทีละอันแล้วกันนะครับ
โรโบโต้
อ่า นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแชทส่วนแรกนะครับที่เขาพูดถึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่านันแนสตอรี่ก็คือ โอ ซี เขา เขามีการพูดออกมานะครับว่าว่า ว่า ฝั่งผู้ชายนะครับตัดสินใจให้เลิกก็เลยต้องคิด story นี้ขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยการที่เขาบอก story นี้มาเราก็แค่พูดไปว่าเราขอ story ที่มันแบบว่าไม่ไม่ไม่ดราม่าได้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะแบบเคลียร์มานั่งเคลียร์เรื่องดราม่า นะครับก็เลยต้องมีการคุยเข้าไปนะครับแต่คุยจริงนะครับถัดมา เรื่อง ที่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 ได้ยินอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
โรโบโต้อยู่หรือเปล่า ตะก๊อต
เรียกที่รักโอเค อ่าเรื่องนี้มันมีช่วงเวลาหนึ่งครับต้องบอกงี้ครับมันมีกลับเวลาหนึ่งที่เราสองคนน่ะคุยกันจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่า เขาจะปฏิเสธก็ให้เขาปฏิเสธมานะครับถ้าเกิดเขาไม่ไม่หยุดเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเกิด เคลียร์พี่เคลียร์ในประเด็นที่เขาพูดทั้งหมดเท่านั้นนะครับเราจะไม่เคลียร์ประเด็นอื่นเราจะไม่พูดอ่าให้ร้ายในส่วนอื่นนะครับ เช่นเดียวกันครับเรื่องที่ว่าเขาพูดว่าเขาไม่เคยแบบมีการเรียกที่รักไม่เคยเรียกอะไร เลย
Airdrop has been unfastened.
นะครับมีแต่พี่ที่แบบคอยเรียกที่รักตลอดเนี่ยอันเนี้ย ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างที่บอก นะครับ ดูจากประโยคนี้ก็ได้ครับ วันนี้ขอพูดให้จบๆไปเลย เก้า ก็จะเป็น recap ตัวนี้ แล้วผมเข้ามาถูกจังหวะเกิน ใช่ครับ ดีแล้วครับ เพราะผมจะเคลียร์วันนี้ให้จบจบไป อ่ะจังประโยคนี้นะครับ ถ้าเกิดใครพูดว่าผมไม่เคยเรียกที่รัก หรือว่าผมไม่ไม่มีการคุยกันหรือ เอ็ม จี ทักมาว่าได้เลยนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจครับว่าเราเราเกิดการคุยกันแล้วถ้าเกิดใครที่อยู่ในช่องเรากันมาตั้งแต่แรกอะครับ จะรู้ว่าเราไปกินข้าวด้วยกันก็บ่อย ไปกินกับพะโล้ไปกินกับหมูปิ้ง ไปกินกับทุกคน คือทุกคนเห็นนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นเหตุให้ว่าหลังจากเกิดเรื่องนั้นนะครับ มันก็คือไม่มีใครแบบ กลับเข้าไปคุยอีกเลย เพราะว่ามันรู้สึกว่าอันนี้มันเกินไป แต่พี่ไม่ได้พูดอะไรนะ พี่ไม่ได้ไปบัฟให้ พี่ไม่ได้ไปบัฟหรือไป nerf ให้ให้ให้ทุกคนต้องมาแบบไม่ชอบนะครับ พี่ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าพี่อ่ะเป็นคนที่ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นนะพี่เงียบตลอดเลยนะ แล้วพี่ก็พูดตั้งแต่ตั้งแต่ไลฟ์แล้วว่าว่าพี่ไม่อยากพูด พอพูดไปเนี่ยมันก็เสียทั้งสองฝ่าย นะครับ เพราะนั้นเนี่ยอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ นะครับ ถัดมา ประเด็นต่อมาขออนุญาตดูนะครับ อันนี้เคลียร์เรื่อง เอ็ม จี เนาะว่าเราไม่เคยคุยกัน เราเคยคุยกันครับ นะครับ เราเคยคุยกันในจังหวะหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องพี่พยายามไปคุกคามเขาเรื่องเก็บห้องใช่ไหมครับ เรื่องนู่นเรื่องนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ต่อ มีเยอะครับ แต่เราเลือกเฉพาะที่เราจะต้องตอบในประเด็นที่เราต้องตอบนะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้ ด้วยความที่อย่างนี้ครับ มันเริ่มต้นจาก เราอ่าเขากำลังหาห้องห้องใหม่อยู่นะครับ แล้วแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราคุยกัน ผมก็ช่วยช่วยเขาดูห้องบ้างนะครับ เราก็บอกพอดีงานข้างนอกเนี่ย เราก็มีมีความรู้ความความรู้เรื่องออกแบบเรื่องอะไรพวกนี้ ก็ บอกไปว่าเออเนี่ยให้ช่วยตรงไหนก็ก็บอก พร้อมจะช่วย นะครับ อยากช่วยพี่ก็อยากช่วยแหละอ้าวเราคุยกับใครเราก็อยากช่วยคนนั้นน่ะเราเรา นะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นประโยคต่อมานะครับ ที่เรื่อง อ่าที่เรื่องของ อ่าการช่วย ขนของใช่ไหม นะครับ เราเปิดประเด็นวันนี้สุดท้ายก็คือจบแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครคาใจยังไงทักมาถามได้เลย นะครับ อันนี้ ให้เห็นนะครับ ตัดได้เลยครับ อยากตัดตัดเลยนะครับ ไม่ได้ระบุตัวอยู่แล้วครับ ก็คือประโยคนี้ครับ ถ้ามีคนพูดกับพวกคุณเนี่ยว่า ถ้าจะเก็บห้องจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกเนี่ยครับ ช่วงที่เราคุยกันช่วยขยายเขาช่วยขยายความหน่อยครับอ่ามันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เอ่อเราเราเล่น story ด้วยกันใช่ไหมเราเล่นเราเล่นใน ไอ ซี ด้วยกันโอเคครับมันอาจจะมีเหลื่อมออกไปทาง โอ ซี บ้างเพราะว่าเราเรารู้จักกันข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอไอการที่พอเรารู้จักกันข้างนอกอะครับมันมีอยู่แล้วล่ะครับไอที่เราจะแบบไปเผลอคุยไปนู่นไปนี่อะตอนแรกๆอะครับเราเราอาจจะเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ย ไม่รู้ครั้งแรกเราไม่รู้ว่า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 เขา ว่าเขามี นะครับมีมีหลังบ้าน สักพักหนึ่งถึงได้มารู้เราก็หลังบ้านเขานั่นแหละครับที่ทักมานะครับก็เลยทำให้ ทำให้มันก็ไล่มาเป็น step ก็คือ story ที่เราเลิกกัน นะครับ สิ่งที่พี่ทำเนี่ยครับพี่ก็แค่ทักกลับไปเพื่อที่จะบอกว่าขอแบบ ถ้าจะถ้าถ้าจะ ถ้าเล่นไม่เลิกอ่ะดีดีสุดเพราะว่าอยากจะอยากจะเล่นต่อเพราะว่าอยู่ดีมันเลิกอ่ะทุกคนทุกคนที่ดูกันอยู่เนี่ยครับมันไม่มีจังหวะที่แบบเอ้ยเราเราคุยกันดีๆมาตลอดแล้วอยู่ดีทำไมถึงเลิกกันนู่นนี่นั่นมันก็เกิดเป็นคำถามแต่โอเคแหละถ้าสุดท้ายมันต้องเลิกกันนะครับก็ก็แค่บอกว่าเอ้ยถ้าเลิกกันอ่ะขอแบบ
โรบาโต
ไม่ดราม่าได้ไหมเพราะเราไม่ชอบเรื่องดราม่าแค่นั้นเองครับอันนี้คือประเด็นที่เขาพูดนะครับนี่พี่ตอบเฉพาะประเด็นที่เขาพูดประเด็นอื่นๆเราเราจะไม่พูดถึงละกันนะครับอะไรที่เขาพูดพูดแล้วมันไม่ไม่ไม่เป็นความจริงเราจะ
โรบาโต นาย
เราจะแย้งเรื่องนี้นะครับ
ครับ
นายไปไหนมา
ส่วนเรียกที่รักโอเค
กินข้าวมา
อันเนี้ยพี่มีเรียกจริง
อืม
นะครับเพราะว่าบางครั้งอ่ะบอกตรงๆนะว่าเวลาคุยอ่ะมันก็ติด
ถือว่าเรียกก็ไม่มีใครตอบเลยชักอารมณ์ใหม่
นะครับแล้วมันก็ติดเรียกอย่างเงี้ยมาตลอดแต่ถ้าเกิดเรา
ครับ
เราไม่ได้สนทนากันเราไม่เคยคุยกันหรือเขาไม่อยาก
แต่นายหน้าแก่นะ
ครับ
คุยด้วยอะครับ
ผมก็เหมือนกัน
จะมีคนที่ไหนเขาจะมานั่งเรียกอย่างนี้ตลอดครับ
สอดรองเท้าหน่อย
เพราะเราคุยกันในระดับหนึ่ง นะครับก็อยากจะเคลียร์เรื่องนี้เนาะจะได้ก้าวผ่านปีนี้ไปได้อ่า ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่เราจะเคลียร์เราก็เคลียร์ให้มันหมดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เอ่อเราคุยกันเนี่ยครับอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นเป็นแฟนกันแต่มันก็สถานะที่สนิทกันในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ด้วยว่าแบบพี่ไม่เคยแบบไปนี่
เรายังไม่เห็น
ไปไปแบบไปคุกคามใครนะครับ แต่ที่ต้องพูดอย่างที่บอกที่ต้องพูดทั้งหมดเนี่ยครับพอมันส่งผลออกมา ใช่ ต้องขอโทษด้วยอย่างที่บอกอันที่น้องสลันบอกขอโทษที่ต้องออกมาพูดออกมาพูดช้าไปนิดนึงด้วยนะครับช้าไปเยอะด้วยนะครับที่ต้องพูดเพราะว่า มันกระทบกับงานข้างนอกแล้วมันเริ่มกระทบกับชีวิตข้างนอกพี่ละพี่รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะครับจริงๆถ้าเกิดเขาพูดแล้วมันหยุดมันก็คือจบ นะครับ ทีเนี้ยน้องสหรัฐจะเข้าใจครับว่าทำไมประโยคแรกที่หลังจากเกิดเรื่องเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยพี่ถึงพูดว่าพูดไปมันก็เจ็บทั้งคู่ใช่เนี่ยครับคือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกทุกคนว่า มันมันมันพูดไปมันก็เจ็บทั้งคู่อะครับมันมันมันไม่มีมันไม่มีผลดีหรอกแต่ในเมื่อเขาเลือกที่จะพูด โดยที่ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็ดูแบบแปลกๆยังไงยังไงอยู่นะจริงๆแล้วอะเพราะมันเป็นการทำร้ายอีกคนนึง พี่พูดเนี่ยครับพี่ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใครนะครับพี่ออกมาเคลียร์ให้ให้ตัวพี่เนี่ย คีนในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ย พี่จะคุกคามนะ หรือว่าพี่จะเป็นแบบแบบที่เขาพูดอะนะครับ เอาจริงๆ พี่สนิทกับคนอื่นมากกว่าเขาอีก นะครับพี่ยังไม่เคยมีมีความคิดนั้นเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ แล้วก็ทิ้งมันไว้ที่ปีที่แล้วนะครับและอยากให้เรามาเริ่มใหม่ในปีนี้นะครับคนที่ชอบ นะครับในเส้นเส้นเรื่องนี้ก็อยากจะให้แบบติดตามกันต่อไปใครที่ไม่ชอบกันนะครับก็ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ยังจะเป็นเป็นผมที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับอะไรที่ผิดพลาดไปก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนไปตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้หมดละนะครับเพราะว่าเคลียร์ในประเด็นที่เขาพูดทั้งหลาย นะครับ มีก็มีครับจริงๆก็ไม่ได้อยากให้ตัดหรอกครับก็ก็ให้มันอยู่ในนี้แล้วกันนะครับให้มันอยู่ในนี้ใครอยากเปิดดูก็มาเปิดดูพี่ไม่ลบอยู่แล้วล่ะ นะครับ แต่อยากจะให้แบบ เพราะว่าจริงๆแหละที่มันเสียความรู้สึกอ่ะคือการที่เราไปเปิดในใน YouTube นั่นแหละครับพออ่านในคอมเมนต์น่ะแล้วรู้สึกว่าแบบโคตรไม่โอเคเลยจริงๆตอนเนี้ย แล้วแบบมันมีคนที่รู้จักเราข้างนอกครับอ่านแล้วแบบก็มาถามเราซึ่งถามว่าเราโอเคไหมพี่พี่บอกตรงพี่ก็ไม่โอเคนะ แต่พี่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ พี่บอกว่าเออเดี๋ยวรอพี่พูดทีเดียว นะครับไม่ได้อยากจะพูดหลายๆรอบ นะครับตรงไหนที่มันแบบผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับอันไหนผิดพี่ก็พร้อมที่จะรับโทษแล้วก็ปรับปรุงนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการผิดกฎเมืองเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ได้แจ้งอะไรเนาะแต่ แต่ถามว่าผิด ผิดในความรู้สึกไหมเรารู้สึกผิดนะครับ แล้วเราก็ไม่อยากให้คนดูอ่ะรู้สึกผิดหวังในตัวเรานะครับแต่ในสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นไปอะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าคนดู มองมอง มองเรื่องราวเพียงแค่ด้านเดียวอะครับโดยที่โดยที่แบบไม่ไม่มีใครแบบมา มาคิดจะแบบ เข้าใจในส่วนที่เราเป็น เข้าใจในจุดที่เรายืน แล้วพอเวลาผ่านไปมันมัน มันกินกับมันกินความรู้สึกไปเยอะอะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครจะถอน follow พี่ออกไปเยอะขนาดไหนนะถอน follow ก็ส่วน follow นะครับแต่แบบ
สั่งข้าวหรือเปล่า
ใช่ครับ
กระเป๋าสองสี่ฮะ
อันนี้นี่นี่มาตรงนี้ครับ กระเป๋าอะไรเอ่ย
กระเป๋าสองสี่ฮะ
เอาพอกชอบสามนะครับ เท่าไหร่เอ่ย
สองพันสามร้อยห้าสิบครับ
กระเป๋าอะไรนะ
สองสี่ครับ
นี่นี่เชฟอะไรอ่ะ
สกายฮะกระเป๋าอะไรเอ่ย
สกายสกายถอดรองเท้าหน่อยสกายหัวดำ
โอ้
เจ็ดแปดห้าครับ หายแล้ว ว่าอยู่เสียงคุ้นแต่หัวไม่ใช่
ใช่ป่ะสเต็กครับสี่
ขอบคุณครับกระเป๋าสองสี่ครับ
ครับผม
เท่าไหร่คะ
เป็นที่เปล่าอะไร
เวนดี้กระเป๋า
สามพันหนึ่งร้อยครับ
หกเก้าแปดค่ะ
หกแปดสองครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดอะครับ อาจจะเพื่อปกป้องตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเขาก็มีคนของเขา
หนูวิ่งไปหาพี่ชายแป๊บนะเดี๋ยวมา
เขาก็มีคนของเขาสิ่งที่เขาพูดอาจจะพูดเพื่อปกป้องตัวเขากับกับ เอ่อกับหลังบ้านเขามันเลยทำให้คำพูดออกมาเป็นไปในทิศทางนั้นพี่ไม่รู้นะพี่ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้อันนี้ไปส่วนตัวเขาเองเลยนะครับแต่ในส่วนของ ส่วนที่เขาพูดอ่ะมันมันมันไม่ถูกต้องแล้วมันก็เป็นการกล่าวหาว่าร้ายเราเยอะเกินไปนะครับอีกทั้งเนี่ย อีกทั้งเนี่ยมันไม่จบด้วยพอไม่จบเนี่ยมีการพูดตลอดเนี่ยครับ เราก็เลยต้องออกมาพูดบ้างนะครับ รวมไปถึงอ่ะมีอีกหลายๆอย่างที่เขาพูดแล้วแบบคลิปเขามันถูกลบไปแล้วเราก็เลยไม่อยากจะแบบไปพูดไปไปพูดหรือไปขุดคุยอะไรนะครับเราพูดในส่วนนี้บ้านแตกนะนั่นใครผิด <laughs> ถ้าใช่ถ้าบ้านจะแตกก็ก็ไปเคลียร์เองครับ นะครับต้องไปเคลียร์เองนะครับพูดในส่วนที่พี่ต้องพูดครับใครจะเข้าใจอย่างไรเราทำใช่ครับอย่างที่บอกผมทำในส่วนที่ผมทำเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับใครจะว่าใครจะเกลียดใครจะอคติยังไงก็ สุดแล้วแต่แล้วนะครับตอนนี้เรามาพูดในส่วนที่มันควรจะเป็น เท่านั้นเอง นะครับอ่ะโอเค เราพูดจบแล้วนะครับเราขอข้ามไปในเรื่องของ ประเทศดีกว่า ไป เราไปเล่นเกมดีกว่านะครับจบแล้ว เคลียร์ในทุกประเด็นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณที่ยังเข้าใจกัน นะครับทั้งคนที่เข้าใจและคนไม่เข้าใจนะหลังจากฟังเรื่องนี้เอ่อคุณจะไม่เข้าใจต่อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมถือว่าผมได้เคลียร์บนบนส่วนของโซเชียล นะครับให้ทุกคนได้เห็นแล้ว ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาน้องพลวิทย์ไม่ต้องพูดเยอะหรอกเราพูดเฉพาะในประเด็นประเด็นที่เขามีปัญหากับเราก็พอแล้วครับ
หนูช่วยตบไหมคะ
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋าหนู หกเก้าแปดพี่อะ
เดี๋ยวแป๊บ หกเก้าแปด
ใช่ค่ะ
พี่ พี่เจ็ดแปดห้าครับ จบจบดีกว่าครับรวบรัดดีกว่าเราพูดพร้อมกับหลักฐานก็พอแล้วน้องพลวัตเออพลวิทย์ไม่ต้องไปพูดเยอะ ให้ ให้เวลาทำหน้าที่ของมันครับให้เวลาทำงานครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ปล่อยเวลาทำงานนั่นแหละ เราตอบแค่คำถามที่ที่เขาพูดมาก็พอแล้วครับ ไม่ได้ต้องการจะโจมตีอะไร เพราะถ้าให้พูดเยอะกว่านี้คือแบบอย่างที่บอกครับมันเรื่องนี้มันมันไม่ได้มีไม่ได้มีใครแบบ ถ้ามองว่ามองว่าเรื่องเรื่องเรื่องเนี้ยผิดไหมอ่ะมันก็ไม่ได้ผิดแต่ผิดอย่างเดียวคือผิดที่เขาเอามาพูดแล้วมันไม่จริง อ๋อเรื่องที่เอ่อพี่เป็นประเด็นใน YouTube ไงครับ ถ้าพี่ลองจบท้ายด้วยมีอะไรถามไหม ใช่ครับถ้าเกิดมีอะไรก็ <laughs> มีอะไรก็ให้จบตรงนี้นะครับไม่ต้องพาดพิงใครเราตอบในส่วนที่เราต้องตอบ ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วย นะครับ ใครอยากรู้อะไร
ครับ
inbox มาดีกว่าครับอย่างนี้ดีกว่า inbox มาถามดีกว่าใครใครคาใจเนี่ยครับใครคาใจหรือใครยัง
ว่า
มามาวิ่งเล่นแล้วหนึ่ง
อยากรู้อะไรเพิ่มอะครับ ถามมาหลังบ้านได้เลยครับ
เสร็จแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ทั้งดาบพี่แล้วก็
อืม
ห้าร้อยโลนะ
ทั้งดาบพี่แล้วตัวพี่พร้อมจะตอบครับ
ใช่
แต่ส่วนใน
ตกแป๊บเดียวเอง
ส่วนที่พี่โดนว่าทั้งหมดนะครับไปย้อนดูเอาใช่
จริงๆก็ไว
ย้อนดูเอาเลยนะครับ
อ้าวคุ้ม
สี่สิบ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.